เป็นคนบ้านบ้านเนื้อโตดำกลานบ่ย่านแดดทำงานรับจ้างมีเวลาว่างก็ตอนแลงคำลงก็นั่งถอนเขาบ่สะอ่อนดอกผู้สาวเขาคิ้วเหล่าขาวยามเขาน้อยย่างกายตากแดดตากลมส่งผมก็ยาวไว้รุ่งรังบ่มีสตังค์พาเจ้าไปนั่งนอตากแอร์มีรถห่างๆเป็นหมู่นี่แม่เพิ่นให้มาเป็นลูกชาวนาดอกฟ้าจังเจ้าคงบ่สนใจ มาตรฐานชีวิตของอ้ายมันต่ำเกินไป
สวัสดีครับบ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหลครับ ทักทายพี่น้องเฮาช่วงแรงๆนะครับหลังจากที่ฝนตก เสร็จเมื่อกี้นี่พี่น้องตกแห้งคักหลายเนาะครับเนาะ ครับวันนี้บ่าวสกลอยู่ที่ ฟาร์มปลาไหลนาโกอินเตอร์เนาะครับโคกหนองนาเนาะครับสวนไผ่ใบเตยเนาะครับ ของคุณครูอาจารย์นิราชเนาะครับดีนนโพเนาะครับประธานเครือข่าย โคกหนองนาแห่งประเทศไทยเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ บ่าวสกลไปพาพี่น้องมาเลาะเบิงไข่ป่าเนาะครับไข่ปลาไหลเนาะครับไข่เงินไข่ทองเนาะครับ ที่พี่น้องเข้าหลายๆคนก็อยากจะลงจะเลี้ยงนะครับแต่ก็ หาวิธีการหนทางอยู่นะครับเพื่อที่จะเลี้ยงปลาไหลนะครับ ปลาไหลน้ำใสเลี้ยงง่ายขายคล่องเนาะครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้บ่าวสกลกับสิพามาเลาะเบิงไข่ปลาไหลเนาะครับ เพื่อที่จะ ทำการตักไปฟักเนาะครับเนาะ ว่าใครจะ หลายขนาดไหนเนาะครับเนาะ ครับผม เมื่อนี้ก็ มาทักทายพี่น้องเนาะ ฝากไว้นิดนึงเนาะครับเนาะ เนื่องด้วยเนาะครับฟาร์มปลาไหล นาโกอินเตอร์เนาะครับเนาะสวนไผ่ใบเตยโคกหนองนาสวนไผ่ใบเตยเนาะของเฮาเนาะครับ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนาะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง ครับ ฟาร์มปลาไหลนาโกอินเตอร์นะครับคุณพ่อครูนิราชดีนนโพประธานเครือข่ายโคกหนองนาเพิ่นก็ได้จัดอบรมขึ้นมาเนาะครับเนาะ จัดอบรมเพื่อพี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะครับที่อยากจะ ได้ความรู้เนาะครับหรือว่าแบบอย่างต่างๆเนาะครับที่ ฟาร์มปลาไหลนาโกอินเตอร์เนาะครับก็เชิญชวนพี่น้องสุขุสุขคนนั่นแหละครับ ผู้ใดอยากได้ความรู้ความรู้เนาะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหลน้ำใสเนาะครับ เริ่มต้นจาก การที่ เฮา จะเริ่มเลี้ยงเนาะครับพี่น้อง ก็พอเลี้ยงแล้วเฮาสิตักไข่ไป ฟักไปขุนไปอนุบาลเนาะครับหลายๆขั้นตอนเนาะครับก็เรียนเชิญพี่น้องเฮาสุขุสุคนเนาะครับ ที่อยากจะ ได้ความรู้เนาะครับเพื่อที่จะไปลงไปเลี้ยงปลาไหลน้ำใสเนาะครับ ขากล้องมามีพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะสบายๆเนาะสไตล์บ่าวสกลนี่แหละครับ ครับมื้อนี้ก็ ฝนเพิ่งจะตกเช้าเมื่อกี้เนี่ยครับลมก็แห้งหลาย สิจอบเบิ่งไข่ปลาไหลเนาะครับช่วงนี้ก็ใกล้ๆจะหมดฤดูกาลของปลาไหลเฮา เซาไข่แล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเนาะครับ ครับผมเพื่อเป็นบ่ให้ เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวบ่าบ่าวสกลสิพาเลาะเบิ่งไข่ปลาไหลเนาะครับเนาะ ตามมาเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับสองคูณสิบเมตรเนาะครับเนาะบ่อปูนมาตรฐาน ของ การเลี้ยงปลาไหลเนาะครับพ่อแม่พันธุ์ที่อยู่ในบ่อนี่เนาะครับเนาะ ครับนี่ก็อยู่ประมาณห้าบ่อเนาะครับบ่อปูน แล้วมีอีกหลายแห่งอยู่ครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนาะครับ มื้อนี้บ่าวสกลสิพามาเบิ่งตรงนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งไข่ปลาไหลเลาะเบิ่งไข่ปลาไหลไปฟักครับพี่น้องครับ ตามมาเลยครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะครับเป็นเศรษฐกิจตรงใหม่เนาะครับที่มาแรงแล้วเนาะครับการเลี้ยงปลาไหล เนาะครับบางที่บางท่านก็ส่ง ตามภัตตาคงตาคารเนาะครับที่เลี้ยงประสบความสำเร็จแล้วเนาะครับสำหรับคนที่ ยังบ่ได้ประสบความสำเร็จก็ มาศึกษาความรู้เนาะครับนี่พี่น้อง อันนี้ก็แก่แล้วเนาะครับเนาะ นี่แก่แล้วเนาะครับสีแห่งต้องบ่าวสกลก็สิได้ทำการจัด ตักไปฟักเนาะครับเนาะ นี่ครับก็เปิดมันเรื่อยๆเนาะครับ เฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะครับธรรมชาติ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติเหมือนเขาอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับพี่น้อง โอ้อันนี้ก็มีครับพี่น้องนี่ก็เพิ่งจะเริ่ม ไข่นะครับเนาะปลาไหลเริ่มไข่นะครับอ่อนๆอยู่ อีกสี่ห้ามื้อตักได้เนาะครับเนาะ อันบ่อที่สองครับพี่น้องฝนก็เริ่มโปรยปลายแล้วแต่บ่เป็นอุปสรรคครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งคือเก่าเนาะครับเบิ่งบรรยากาศครับฝนก็ตก พี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับเด้อว่าการเลี้ยงไปแล้วสิไปขายไสเนาะครับ บ่อึดแต่หม่องขายอันนี้คือต้องการหลายเนาะครับเนาะ เรื่องตะลงตลาดเนาะครับเฮาก็ยังบ่มีปลาให้เลยเนาะครับ เลี้ยงก่อนรวยก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ เปิดเบิ่งไปเรื่อยๆธรรมชงธรรมชาติผมเพิ่งจะครึ่งให้อาหารไปนะครับอาหารพอไม่พันไป ครับจะพาพี่น้องมาเปิดเบิ่ง ครับอันนี้ก็มีแล้วอีกมื้ออื่นก็ สองมื้อครับตักได้นะครับเนาะ ไข่รุ่นนี้ ดูนี่ไฟดับเด้อครับพี่น้องโอ้ยจังว่าฝนตกแห้งไฟดับเนาะครับ โอ้โหว่าทั้ง พี่น้องเฮาดับบ่ทั้งผุนเนาะครับนี่กำลังตกปล่อยๆมาแล้ว อันนี้ก็ ปลาเพิ่งจะเริ่มไข่เนาะครับเนาะ อีกสามสี่มื้อครับตักได้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้อันนี้เป็นโตแล้วครับนี่ เดี๋ยวต้องจัดแล้วครับมันนี่ตักไปฟักแล้วครับเป็นโตแล้วเนาะครับเนาะบ่ตักบ่ได้เดี๋ยวเขาหนีหายเบิดเนาะครับเนาะ เสร็จจากการ ถ่ายคลิปถ่ายหยังแล้วให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วบ่าวสกลก็จะทำการตักเลยนะครับ นี่ก็ยังบ่ทันได้วาง มีนะครับวางเปล่าอยู่ นะครับ ที่สองที่สามนะครับพี่น้องนี่บ่อที่สาม นะครับ โอ้อันนี้ก็ ปลาไหลเพิ่งจะไข่นะครับเนาะสีเหลืองอ้อยอยู่เขานะครับ เพิ่งจะไข่ อันนี้ก็ ปลาไหลเพิ่งจะไข่นะครับสีเหลืองอ้อยสีนะครับตักยังมันได้ดอกพี่น้องแบบนี้ต้องรออีกสองสามมื้อนะครับ นี่นะครับผมก็สิได้พาพี่น้องเข้าเปิดเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับ ปลาไหลน้ำใสเลี้ยงง่ายขายของครับพี่น้องถ้าหูกระบวนการแล้วเนาะครับถ้าหูการนำปลาไหลลงพอไม่พันลง เนาะครับ ติดต่อสอบถามบ่าวสกลได้เนาะครับเนาะ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ นี่ก็ มาแล้วพี่น้อง โอ้นี่ก็อีก มืออื่นมือเฮือครับตักได้ครับ เหลืองเริ่มจะออกเป็นสีแดงแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็ปลาไหลเพิ่งจะไข่นะครับนี่ครับพี่น้อง ปลาไหลเพิ่งจะไข่ จะ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเฮาที่อยากจะมา อบรมนี่ความลงความรู้กะ ติดต่อสอบถามบ่าวสกลได้นะครับศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า หนึ่ง ห้าครับ แต่อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เจ็ด หนึ่งครับติดต่อสอบถามก็ได้หรือว่า Facebook บ่าวสกลนะครับคนเลี้ยงปลาไหล หรือว่า YouTube ก็ได้นะครับเนาะเป็นช่องของบ่าวสกลเองนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้ผู้ใดยังบ่มีความลงความรู้นะครับ อันนี้ก็ปลาเพิ่งจะไข่นะครับสีเหลืองอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวสกลจะพาพี่น้องเปิดเบิ้งนะครับ ครับวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ โคกหนองนาส่วนไผ่ใบเตยนะครับฟาร์มปลาไหลนาโกอินเตอร์นะครับจัดอบรมขึ้นมา เพื่อพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ ที่อยากจะมาร่วมนะครับมาร่วมกับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเนาะติดต่อสอบถามกันได้นะครับ จะเป็นบ่เป็นอุปสรรคครับพี่น้องฝนตกกะถ่ายพี่น้องเบิ่งได้คือเก่านะครับ วอร์ดนี้แดงแล้วครับตักได้เลยครับวอร์ดเนี่ยสีส้มๆจังสีจัดได้เลยครับพี่น้องไข่แก่ นะครับเนาะ พี่น้องเกษตรกรเฮา ตรวจเบิ่งไข่นะครับ ตรวจทุกสองมือสามมือนะครับตรวจเบิ่งเพราะว่าถ้าอากาศร้อนหลาย ปลาเฮาไข่หลายเขาก็สิฟักเร็วเนาะครับ เฮาต้องเฝ้าเบิ่งฟักแล้วตักยากอีกครับพี่น้อง อันนี้มีอยู่หาบ่อเพิ่งจะให้อาหารพ่อแม่พันธุ์ไปครับ ฟาร์มปลาไหลนาโกอินเตอร์นะครับที่บ่าวสกล มาอยู่นี่นะครับเนาะมา ตักไข่ฟักไข่ทดสอบเนาะครับเจ้าของเนาะครับเนาะ ก็ทักทายพี่น้องเขาคือเก่า เอฟ ซี คือเก่าเนาะครับบ่ได้ลงวิดีโอหลายเนาะครับส่วนมากจะเป็น ไล่เนาะครับ ก็บ่ได้ลงนำแต่ว่าส่วน ช่วงต่อไปนี่ก็สิลงคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ ในการเลี้ยงปลาไหลขุนปลาไหลการตักไข่ปลาไหลเนาะครับต่างๆ ที่พี่น้องเขาอยากลงอยากเลี้ยงสนใจกัน อันนี้ก็ฮอตแต่ไข่นะครับเนาะปลาไหลฮอตแต่ไข่นะครับ จะดีให้คำแนะนำกับพี่น้องเฮาสุกคนนะครับเนาะ ผู้ใดฟังบ่ออกภาษานี่ก็ ค่อยๆแปลด้วยครับเด้อ <laughs> ทักทายกันคือเก่านะครับ ตัวนี้ก็ ปลาไหลเพิ่งจะไข่นะครับ นี่สีแบบนี้นะครับเนาะ ครับปิดไว้ก่อนนะครับ เอาแบบที่ให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ไข่ผู้นะครับเนาะ ปลาไหลเพิ่งจะไข่นะครับ สีแบบนี้นะครับเนาะ ครับบรรยากาศฝนเริ่มตกแล้วพี่น้อง ใกล้จะนั่นพี่น้องแล้วนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับหลังจากที่พาพี่น้องเกษตรกรเฮาเลาะเบิงไข่ปลาไหลเนาะครับตอนนี้ฝนกำลังตกกำลังปล่อยลงมาแล้วนะครับบ่าวสกลก็สิได้ยุติก่อนเนาะครับเนาะย่านฟ้าย่านฝนพี่น้อง <laughs> กามาทักทายกันคือเก่าเนาะครับเนาะ กามื้อนี้ก็พาพี่น้องเปิดเบิ่งไข่สีส้มสีเหลืองเนาะครับ บางที่พี่น้องเกษตรกรเฮาอาจจะยังบ่ฮู้ไข่ปลาไหลหรือว่าฮู้แล้วแต่ไปลงตักมาจังซี่เนาะครับเนาะ ไข่แบบใดที่สมควรตักหรือบ่สมควรตักเนาะครับเฮาก็จะได้ฮู้เนาะครับเนาะครับมื้อนี้พี่ น้องเกษตรกรเฮาก็จะได้ฮู้เนาะครับ ครับมื้อนี้บ่าวสกลก็มาทักทายพี่น้องเฮาคือเก่าเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้บ่าวสกลได้ทำคลิป ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันต่อๆไปเนาะครับเพื่อเป็นความรู้ จากบ่าวสกลประสบการณ์ การเลี้ยงปลาไหลมากกะโดนคือกันเนาะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็ ฝากแค่เรื่องเดียวนั่นนะครับเนาะ ฝากเรื่องการอบรมนะครับ รวมพลคนเลี้ยงปลาไหลนะครับวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ฟาร์มปลาไหลนาโกอินเตอร์นะครับเนาะ โคกหนองนาสวนไผ่ใบเตยนะครับเนาะของคุณพ่อครูอาจารย์นิราชดีนนโพนะครับประธานเครือข่ายโคกหนองนาแห่งประเทศไทยนะครับ อยู่ที่บ้านโนนทอง ตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเฮานี่เองเนาะครับอยู่ใกล้ๆปลายจมูกเข้ากันนี่เองนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ฝนเริ่มแห้งนะครับบ่าวสกลกับขออนุญาตพี่น้องเกษตรกรเฮาสู่กุสุคนนะครับเนาะไว้พอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปจะถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันอีกครั้งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ